พี่ต้องทำพิธีซดน้ำเงาะออกนะ
<laughs>
ไปแล้วพี่
อืม ไหวไหมครับไอริน
โอ้โห
อืม พิษหนูเยอะนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ โอ้พี่ไม่ไหวแล้วครับพี่ยกโซก
อืม อืมไม่ไหวมันต้องเป็นแบบไหนพี่จะ
ซ้ายซ้ายซ้าย มาพี่ขับให้ไหม
ได้
มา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  มันเอาใครไปอีกเอาไปกระแทกเหรอ โอ้ยเหี้ยที่ไหนมันก็หาได้เนาะ
แล้วตอนมันถามผู้หญิงอะมันบอกเขาบอกว่า ไปไหม มันบอกเขาบอกไปไปตอบอยู่คำเดียวไปผู้หญิงอะ
อุ้ย ไอเชี่ยบ้านลุงบ้านลุงอันนี้บ้านลุงเนี่ย สวยนะ
พี่เข้าไปดูข้างใน
ได้เลยถ้าหลานหนูมาก็ลอง
เดี๋ยวกูดูหน้าบ้านให้นายก
อ่ะ
มันไม่มีคนมา อ้าวเวทเหรอนึกว่าแต่ใครคนอื่นแปลกใจ แต่เมาอ่ะเอ้ยยกขอหลับตรงนี้ได้ปะ ขอหลับ
ใช่เพื่อนหลับได้เลยดับได้เลย
หรือจะทำอะไรกับแฟนมันเตียงมันที่นอนมันเต็มแล้วอ่ะ ขอนอน
ไม่เต็มนอนได้นอนได้ อย่างนี้เนี่ยเห็นไหม คนเนี้ยเขายังสักแขนซ้ายเลยเห็นปะ
เห็น จริงเหรอ
ใช่เอาอย่างนี้ พิธีต่อไป พี่ จะแบบมันต้องเจ็บมากเลยนะหนูโอเคใช่ไหม
มากด้วยอ่ะ
ใช่ต้องมากเลยถ้าสมมุติว่าพี่แทงเข้าไปแล้วหนูไม่มีเสียงเจ็บแสดงว่ามันไม่ขลังนะ
โอ้
เออ
แต่เมื่อกี้ก็เสียวพอแล้วนะ
โอ้ย พี่ว่ามันยังเสียวไม่พอนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือของพวกเนี้ย เวลาทำแล้วอ่ะ ถามจริงๆนะ
อ่ะ
หนูอย่ามีเกินสี่คนนะ
เอามีเกินสี่คนด้วย
อ้าวทำไมอย่าบอกนะหนูจะเอากี่คนเนี่ย
อยากได้100 คน
โอ้โห100 คนเลยเหรอ อ่ะอ่ะ
ใส่
เอางี้โอ้โหถ้าร้อยคนถ้าร้อยคน วันพรุ่งไม่วันพรุ่งนี้วันอื่นถ้าสมมติว่าพี่มาอย่างเงี้ยหนูก็ต้องมาลงเพิ่มนะถ้างั้นน่ะ
โอ้ พี่มาวันไหนอีก
ก็อยากจะมาทุกวันเลย
หนูมาทุกวันทุกเวลาด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้เอางี้มาพร้อมหรือยังอาจารย์จะลงพิธีที่สองแล้วนะ
ครับ
เอานะพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
เอานะขออนุญาตไปแล้วนะ จึ๊บ
โอ้
เป็น เป็นยังไงบ้าง
ก็เจ็บนิดหน่อยครับ
โอ้โหเจ็บนิดหน่อยเหรออาจารย์ต้องแทงเร็วๆแทงแรงๆแล้วนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอ้ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
อย่าเพิ่งต้องอดใจรออีกนิดนึง ยันมันจะได้ดีๆไงหนู ฮัลโหล
ครับ
ไอรินครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วครับพี่ยกโชก
โอ้ยเอางี้ ขออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะลงให้เสร็จเลยโอเคไหม
อืม
ขออนุญาตแทงไวๆเลยนะ
โอเซ ได้ครับ
เอาละหนึ่งสองสามแทงกันนะ เป็นยังไงบ้างล่ะแทงไวๆเจ็บมันต้องเป็นแบบไหน
โอ้ไม่ไหวแล้วครับเจ็บครับ มันไม่ไหวครับ
ไม่ไหวมันต้องเป็นแบบไหนอะมันต้องมีเสียงนะถ้ามันไม่มีเสียงไม่รู้ว่าจะเจ็บจริงหรือเปล่านะ โอ้โห ไอริน
ครับ
เอ้ยหนูยังโอเคอยู่
ไม่ไหวแล้วครับพี่ยกโชก
โอ้ยโอ้ย อืม เป็นไงบ้างครับ
ว่าหนูน่าจะเดินไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันปวดหลัง
อ๋อปวดหลังเหรอเอางี้
ใช่
พิธีต่อไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
โอ้โห
นอนซื่อๆเข้าใจคำว่านอนซื่อๆไหม
<laughs>
นอนซื่อๆรู้จัก
แปลว่า
นอนเสือ
ถูกต้องลุกขึ้นมาก็ได้นะพูดถึงพอละ ลุกไหวไหมให้พี่อุ้มให้ไหมครับ
ๆอุ้มหน่อยได้ไหมครับปวดหลังมากๆเลย
เอาได้ ได้เลยครับ รับอุ้มหน่อยรับอุ้มหน่อย
โอ้โหมันเอาทั้ง
อ่ะ <laughs> มีแต่อุ้มแบบนี้เหรอ ฮัลโหล
อะ
มันมีแต่อุ้มแบบนี้เหรอ
มีอุ้มอีกอันหนึ่งขี่หลังไง
ไหน
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โหเด็กน้อยไร้เดียงสา
อุ้มหน่อยปะลองกดดิ เออเป็นไงบ้างครับ
กูนึกถึงอีไซโคนเอสดีเลย
โอ้ยหลังน่าจะเจ็บน่าดูเลยนะเราเนี่ย
แม่ครับเจ็บหลังมากๆเลย
ต้องบอกเลยถ้าเจอสมมติว่าหนูเจออาจารย์ต๊อดอีกคนนึงนะ บอกเลยคนนี้ของขลังมาก ใช่ไหมเพื่อน
จริงเหรอ
จริงอาจารย์ต๊อดคนนี้สุดเกินเอางี้
อืม
ต่อไป จะเป็นพิธีอีกพิธีหนึ่งนะ อ้าวอยู่ไหมเนี่ย พิธีสุดท้ายแล้ว
อยู่ครับ
มันต้อง เขาเรียกว่า พี่จะพูดได้ไหมเนี่ยหนูจะฟ้องพี่ไหมเนี่ย
หนูไม่ฟ้องหรอก
พี่ต้องทำพิธีซดน้ำเงาะออกนะ
<laughs>
อะ
ไม่ชื่อพี่ชื่อยกซดพี่ต้องดูดความซวยของหนูออกไง
แป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมา
อะใครอ่ะรับ
หลาน อันโหล อันโหล เขาไม่พูดอ่ะ หลานไม่พูดด้วย
ทำไมอะ หลานหนูเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่า
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปหาหลานหนูแล้วกันเอางี้ เดี๋ยวพี่จะปล่อยหนูข้างบนหนูกดนอนรอเลยนะพี่ต้องดูดพิษออกนะ
อืม
โอเซ
หนูโอเคใช่ไหม
โอเซ
อ่ะขึ้นไปข้างบนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไกลเกิน นี่แหละนี่แหละ
นอนไม่ได้อ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะเธอมาดิเธอมาดิ
หนูนอนนะเดี๋ยวหนูเจ็บหลังไหมอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ จะเจ็บได้ยังไงล่ะเราก็อันนี้ไงพี่ก็อุ้มให้หนูแบบพักผ่อนแล้วไง โอ้อันนี้หนูเจ็บหรือเปล่าเนี่ยหนูยืนไม่นิ่งเลยเนี่ย
นิดหน่อยครับ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแต่หนูไม่นอนอ่ะมันนอนไม่ได้อ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เจออ่ะ
อ่ะอะไรนะ
หนูไม่เจอท่านอน
สลีปปกติไงสลโอ้โหนี่เลยอ่ะ ถ้าเมื่อกี้นอนเออนอนนอนเออนอนยังไงก็ได้เออ เอาแล้วนะเอา อ่ะหนูพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
แต่ต้องถามก่อนนะอาจารย์มันอาจจะเป็นท่าที่แบบมันไม่ค่อยดีนะแต่หนูโอเคใช่ไหม
ท่านี้เลยเหรอทำไมต้องท่านี้ด้วย
มันต้องดูดพิษออกมันเป็นคาถาอาจารย์พี่สอนมา
โอ้ ต้นคาถาด้วยไม่ได้หรอ
ท่องคาถามันโอ้โหหนูจะฟังคาถาจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่
เอางี้มันอาจจะเป็นคำแบบที่แบบว่าหนูอาจจะแบบมันไม่ดีนะแต่หนูพร้อมจะฟังใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันอาจจะแบบหนูอาจจะเจ็บจะเสียวเหมือนเมื่อกี้นะ
โอ้เมื่อกี้หนูก็เสียวพอแล้วนะ
เอาแล้วทำมันเสียวอีกล่ะ
อืม
หนูโอเค
จะไหวเหรอ
อืม อาจารย์ว่ามันก็ต้องลองนะพี่ว่าต้องลองนะเพราะว่าของมันจะได้ขลังมันก็เหลือพิธีสุดท้ายแล้วเนี่ย
ได้
ถูโอเคใช่ไหม
ก็เซ
มา
ผู้หญิงเขารู้ไหม
พร้อมแล้วนะ
ครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วพี่
อืม ไหวไหมครับไอริน
โอ้โห
อืม พิษหนูเยอะนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ
อืมไม่ไหวมันต้องเป็นแบบไหนล่ะอืม อืม
พี่ครับ
อืม
ไม่ไหวแล้วครับ
ครับ อืมไม่ไหวก็ต้องไหวต้องทนนะ อืม
โอ้
เป็นไงมันเสียวไหมล่ะอย่างเงี้ย
เสียวมากๆเลย
อ๋อใช่เหรอเอาเสียวมากๆมันต้องมีเสียงแบบไหนนะ
ใช่ครับ
เสียวจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจริงครับ
ไหนเสียวจริงเป็นไงไหนลองดูซิอื ม
โอ้พี่ไม่ไหวแล้วครับพี่ยกโซก
อืม อืมไม่ไหวมันต้องเป็นแบบไหนพี่จะทำให้เสี่ยวที่สุดเลยมันจะได้ของมันจะทั้งขังพิษร้ายมันจะได้ออกจากตัวผู้ชายจะได้รักหลงรักหลงรักหลง
โอ้
<coughs> ฮัลโหล
ครับ
หนูต้องโอ๊ะด้วยนะ
โอ้
อืม โอ๊ย
เอาโอ้ยไม่ได้เหรอ
อ่าโอ๊ยก็ได้ แล้วถ้าโอ๊ยโอ๊ยสูงสูงล่ะ
โอ้ย
เออพร้อมหรือยัง
ครับ
ลงแล้วนะ
ครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับพี่
อื มต้องทนนะต้องทนของแบบนี้มันจะได้แบบขลังๆหน่อย
โอ้ยพี่ยกโซก
อืม อืมว่าไงครับอืม สุดยัง อื
โอ้โห
กดแล้วครับ
มอืม
รู้ว่าเกมจะเต็มใจ
โอ้ ย พิษร้ายหนูมันเยอะอยู่เนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เยอะ ไม่ได้ทำเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่
อ่าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเป็นยังไงบ้างรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีครับ
อ่ามามามาเดี๋ยวพี่ยกอุ้มให้มามามาจะได้
อุ้มหนูหน่อย
อ่ะหนูเรียกอะไรนะหนูว่าไหนนะ
โหเลข 392
โดนไอ้ยกซะด้วย
อื มเป็นยังไงบ้างล่ะครับสุดยอดไหม
ยอดมากๆเลยอ่ะ
วันนี้ของอาจารย์พกของเล็กมานะไม่ได้เอาของใหญ่มา
เพราะว่าหลังต้องเอาของใหญ่แล้วแหละ
ได้เลยถ้าอยากถ้าอาจารย์มาทุกวันหนูจะมาหาอาจารย์ทุกวันไหมเนี่ย
ได้แค่โทรมาเดี๋ยวหนูไปหา
โอ้โห
สัญญานะ
สัญญา
เอางี้ไม่ขออะไรมากเลยอาจารย์ทำเนี่ยวันนี้อาจารย์ทำให้ฟรีอ่ะ อาจารย์อยากได้จุ๊บมั่วสักหนึ่งทีได้ไหม
จุ๊บมั่วเหรอ
ใช่แล้ว
พี่ยกโซกครับจุ๊บมั่ว
โอ้ยขออีกสักทีได้ไหมครับ
จุ๊บมั่ว
ไม่แล้วถ้าพี่ยกขอแบบขอจุ๊บคืนได้ไหม
ได้ครับไหนจุ๊บหนูหน่อย
อืม อุ้ยน่ารักที่สุดเลยครับไอรินจุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่ว
มั่ว
จุ๊บมั่ว
อืม นี่ ทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย
น่ารักได้พี่ไง
เห็นไหม ใช่เหรอเนี่ยขนาดพี่แทบจะหลงหนูแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่จริงดิเนี่ย
งั้นก็ลงหนูต่อไป
อ้าว
แต่หนูทำคาถาใส่อาจารย์
ถ้าหลง ทำเลยดีกว่า ปะเพื่อนเสร็จละคาถากู
แป๊บนึงนะ
ไม่ไหวไม่ไหวเดินไม่ไหวละ
เออ อืม
ปวดหลัง
โอ้
ฮัลโหล เออว่าไงโอ ตามไอซีมาหน่อยดิ มีปะ มันมีไหมเนี่ย มึงตามไอโอแล้วก็ตามไอซีมาด้วย อ๋อโอเคโอเคมีใช่ไหม มีไหมอ่ะ
ฮะ อะอะไรวะเพื่อนหมดแล้วหมดแล้ว
มันวางสายแป๊บนึงกูให้มันตามไอโอไอซีมาทำงานไง
ใครวะ
ให้โอตามไอซีมา
อืม
มึงวางทำไมเนี่ยสรุปมีไหมเนี่ย ตามไอซีมาดิ ฮัลโหลโอมึงได้ยินกูไหมเนี่ย ตามหน่อยว่ามีไหมมีไหม มีแล้วบอกต่อด้วยนะ
อ่ะ
มีแล้วบอกด้วยนะ ได้ยินไหมนี่ เฮ้ย
ครับ
โอเคป่าคุยกับโอซี
<laughs> มา เอาแล้วทนายกูไปไหนเนี่ย
โอ้
อยู่ข้างล่าง
ทนายหนีไปแล้วอ่ะ
เอ้า
แบบนี้หนูฟ้องได้หรือเปล่าทนายหนีไปอ่ะ
ฟ้องไม่ได้ห้ามฟ้องนะเรื่องวันนี้หนูห้ามฟ้องใครเลยนะ
แต่ทนายหายไปอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ทองไหมอ่ะไอยกมึงเอาทองเลยปะ
โอ้ยยังอันนี้ลงคาถาให้เขาเอ้ยอ้าวเฮ้ยทนายกูหนีไปเลยเนี่ย
อ๋อ
ใช่
ทนายเวทกูเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้ว
แบบนี้หนูฟ้องได้แน่นอน
โอ้กู
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่ได้ ไม่ฟ้องสิทนายพี่
อ้าวยก
เขาทิ้งรถไปให้อ่ะ
เอาว่าไงเพื่อน
ต้องโทรหาละ
โอ้โห
นี่ถามทุกคนได้เลยเนี่ยพี่ลงนะไปให้แต่ละคนนะสาวติดตึม
วีเวอร์10เหรอโอเคไม่
อ่ะ
เบียร์มีคนนี้กี่คนแล้ว
ได้แทงครับไม่ได้แทง
อ่ะโบบอกไปมึงกี่คนละ
อ๋อเมีย3ครับลูก8ครับ
โอ
เป็นไง้ อ่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ
เพื่อน เพื่อน
หืม
เพื่อนมีกี่คนละตอนเนี้ย
อ๋อมีคนเดียวครับใครมีคนเดียวใครหวานครับ
อ๋ออันนี้รักเดียวอันนี้รักเดียวอยู่อาลาเลนเท่าไหร่ละ
อ๋อ
อาเลน
แต่ละเพื่อน
มึงมีเมียกี่คนละที่กูลงนะไปให้อ่ะ
5 คนเพื่อน
อ่าอ่ะพี่เปาพี่
ห้าคน เท่าไหร่อ่ะ
จะทำมาหากินหน่อย
มาที่ไหน
<laughs> พี่เปา
แปลว่าของพี่ไม่ขังหรอเขาไม่ตอบพี่เลยอ่ะ
อะไรพี่
ที่นี่ของนะครับไงวะ
ไม่ตอบเขามืออยู่เปล่า
อะไร
เฮ้ยเสียงอะพี่ มันคือเสียงอะไรอ่ะ ได้ไปเจอไหนอะตอน
ว่าจะไป ตมที่ไอเขาเรียกอะไรวะ ที่นั่นไปเล่น airdrop ที่นู่นไง
เอา
อ๋อเออก็เหมือนกันเนี่ยไอ้สัตว์
ตำรวจครับมีคนพรากผู้เยาว์ครับคุณ
เฮ้ย
ยกพระผู้เยาว์ครับตำรวจ
ตำรวจ
ตลอครับพระผู้เยาว์ครับตลอ
ครับไอ้หัวทองพระผู้เยาว์ครับ
ครับพระผู้เยาว์
ครับ
มีคน
ครับ
พระผู้เยาว์ครับข้างในครับข้างใน
พาผู้เยาว์ครับมีคนพาผู้เยาว์ครับ
พระผู้เยาว์ครับตลอ
ข้างในครับคุณตำรวจข้างในเลยครับ
ข้างในครับตลอ
ใครแจ้งตำรวจสวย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 ใครแจ้งวะสวยมาก ฮัลโหลครับไปดูหน่อยครับมีคนพาผู้เยาว์ครับข้างในครับ
นั่นนะครับ พระผู้เยาว์ครับตลอพระผู้เยาว์เอาตำรวจ
ไปจับเลยครับ
ไปแล้วพี่ไปแล้วขับไปแล้วขับไปไอ
ไปแล้ว
เข้าไปแล้วก็ไปกิน
ออกไปแล้วพี่
ออกไปแล้วไอ้เฮ้ยตะกะแม่
มันเอารถอะไรไป
ไอเอ็กพี่ไอเอ็ก
ไหนไปทางไหน
อาเด็กอาเด็ก
ซ้ายพี่
ซ้ายซ้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังอ่ะ
ข้างหลัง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 พี่
ข้างหลังครับข้างหลังครับกระทืบมันมาดิ อุ้ยไอ้เหี้ยโบ้งกระลักเข็มขัดดี
ไอ้โบ้เข็มขัดไอ้เหี้ยโง่
ไอโบตายแล้วไอสัตว์
ไอ้โบ้ตายไม่ตายไม่ตาย
เร็ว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 
โบเร็ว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 
อันนู้นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เร็ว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 
มันตรง
ไป
ไหนอะ
ไปพี่มันตรงไปมันตรง
ไหนแล้วไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตรงไปตรงไปตรงไป
ไปพี่ตรงไปซ้ายมือซ้ายมือพี่
บอกกูด้วยล่ะมันอยู่ไหน
ดูดิ
ไปทางไหนพี่
ทาง
ยกอะไรยก
กระดาษกลางมั้งกระดาษกลางกระดาษกลาง
ซ้ายซ้าย
ตามกินยางได้พี่เห็นไหม
ดมกินยาง
ลงไปกินยางลงไปกินยางลงไปกินยาง
โทษครับอุ้ยขอโทษครับ
โทษครับโทษครับโทษครับ
ลงไปกินยางนะลงไปกินยางนะ
เมื่อกี้ได้เห็นรอยยางมาทางนี้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซ้ายมือข้างหน้าซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่ทางไหนนะ
นี่ไงนี่คันนี้พี่คันดำนี่เลยพี่
โอเคไหม โอ้ยเอ้า
ไอ้เรียกตำรวจหน่อยเรียกตำรวจครับผู้เยาว์
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ส่งจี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 
จับต้องจับตายเลย
จับตายเลยจับตายทั้งหญิงทั้งชายเลยทั้งหญิงทั้งชายเลยทั้งหญิงทั้งชาย
ขึ้นมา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 หนูขึ้นมาหนูขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
อยู่ตรงพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นคันนี้หนูขึ้นคันนี้ หนูขึ้นคันนี้ คันนี้หนูขึ้นคันนี้หนูหนูคันนี้หนูคันนี้คันนี้คันนี้ คันนี้นะมันโง่คันนี้คันนี้หนูขึ้นมาคันนี้คันนี้นี่เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยยิง
เฮ้ย
ยิงไม่โดนได้ไงวะ เอ้ามันไม่เนี่ย
หนูร้องทำไมอ่ะ หนูขึ้นมาหนู
ตำรวจครับนี่ครับตำรวจ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กูแล้ว
ตำรวจครับพาผู้เยาว์ตำรวจพาผู้เยาว์
เอาใครชนน่ะ
ครับว่าไง
พาผู้เยาว์ครับจับด่วนเนี่ยคันนี้จับเลย
ไม่ได้พาผู้เยาว์พาผู้เยาว์อะไร
หายไปเนาะ
ไปไรทนายเดี๋ยวพี่ทนายพี่มา
มันไม่โดนได้ยังไงวะ
จากไม่ได้คนนี้คือใครเนี่ย
จากเลย
ไอ้ที่มันโง่นะไอ้ที่มันเสี่ยว เออมันขับรถโง่มันขับรถเป็น
มันไม่แตกได้ไงวะ ได้ ได้พี่ยก
มันเห็นอีกไอ้สัส โอ้ หนูขับรถขับรถหนูขับรถหนู ขับไปก่อนหนูจะตามดู รอด้วย เอ้ยมันทำอะไรกู
มึงไปเอามันมาดิ ไปยิงกระทืบมัน
มันเรื่องมันเรื่องกูทำอะไรกู
ได้มาล้อ
ฮัลโหล
กูจะเอามัน เอาทั้งมึงทั้งมันเลยเนี่ยเดี๋ยวรู้
ไม่เอาไม่เอา
เอามา
ฮัลโหลหนูลงน้ำลงน้ำหนูลงน้ำหนีลงน้ำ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 เร็วเร็วลงน้ำ
ลงน้ำโดนยาวนะ ลงน้ำโดนยาวนะ โดนจบโลเลยนะ จบโลนะ
ไป
อีนางมันไล่ มันคอสวิตเวทไม่ได้วะ อีอย่างตัวดีมึงมานี่ดิ เฮ้ยกูตาย กูไม่รู้ว่าหลอดมันอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยเออตายจะไปเอาเขาจะตายเองไอ้เหี้ย